อ่านี่คือผักลูกกุหลาบนะจ๊ะนี่ลูกกุหลาบ นะที่โรยบนหน้าพิซซ่านั่นแหละ โรยบนหน้าพิซซ่าที่เป็นผักสีเขียวอ่ะจ้ะ นี่ เขาก็กำลังจะงอก วันนี้เรามาสวนนะคะ สวนผักเนาะ เราก็จะเก็บถ้าไม่เก็บเขาก็แก่เนาะ ก็จะมีหญ้าปนด้วยนั่นแหละจ้ะ ลูกกุหลาบที่เราใส่สปาเกตตี้เลยใส่ ที่โรยบนหน้า หน้าพิซซ่าเนาะเขียวๆเนี่ยคือผักนี่อันนี้คือเขางามเนาะ เขางามเขาก็เลยใบใหญ่นี่ต้นเขากำลังเล็กๆต้นแค่นี้ก็คือกินได้แล้วนะนี่ ต้นแค่นี้เนาะกินได้แล้วเนาะต้นเล็กๆอันนี้ก็ต้นนี้คือยิงงอๆเป็นอย่างเงี้ย นะจ๊ะอันนี้เป็นสลัดเนาะ red oak เนาะ อันนี้ก็เป็น green oak สลัดก็จะประมาณนี้จ้ะ สลัด อันนี้ red oak เนาะ ใช่ไหม ภาษาอิตาลีก็จะเป็น insalata insalata อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศก็จะชื่อ ชื่อ pomodori เนาะ pomodori จ้ะ สตรอเบอรี่ก็จะ ชื่อ fragola นี่เป็นสตรอเบอรี่ fragola นี่คือวิวบนสวนผักนะคะนี่เป็นวิวเนาะอันนี้จะเป็นทะเลฝั่งนี้ วิวสวนผักแปลงหนึ่งอันนี้ไม่ใช่สวนผักที่เป็นมีสวนป่ากล้วยเนาะ ผัก ที่เกิดขึ้นเองนะจ้านี่สวยมากเลยเนาะดู สะระแหน่งามงาม เราจะเก็บสะระแหน่เนาะ สะระแหน่นี่คือมันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนาะ งามมากเลยอันนี้ก็จะเป็นใบกระวานแต่ใบกระวานที่เขาใส่ใน ในอ่าซุปซุปลากูเนาะที่เป็นใบหอมๆกลิ่นเขาจะหอมมากเนาะไม่ใช่ใบกระวานแบบบ้านเรานะกระวานแบบบ้านเราที่ใส่แกงใส่อะไรเงี้ยนะไม่ใช่นะคนละแบบกันอันนี้คือจะมีกลิ่นที่หอมมากเลย ใบกระวานเนี่ยจะหอมมากเลยเนาะ จะเป็นฟินอกเคียวจ้ะเนาะก็จะคล้ายผักชีลาวบ้านเราแต่เขาจะมีรสชาติที่แบบเย็นๆหวานๆนี่เป็นเย็นๆหวานๆเนาะ เป็นเย็นๆหวานๆเย็นๆหวานๆก็จะเป็นอย่างนี้กลิ่นก็จะออกเย็นๆรสชาติก็จะเอ่อออก หวานๆนิดนึงไม่เหมือนผักชีลาวบ้านเราเนาะอืมอันนี้จะเป็นป่าเนาะฟินอกเคียวป่าเนาะ จะเป็นเหมือนคล้ายผักชีลาวแต่กินได้ค่ะกินได้เนาะ ฟินอกเคียวเซวาติโก ตามห้างก็มีขายนะคะแต่ใบมันก็จะไปใส่ ไก่อบอะไรพวกนี้แหละทำอาหารอิตาเลียนเนาะ เราก็จะเก็บไป เนี่ยเก็บไปเขาก็แตกมาใหม่ เป็นซาเวียนะจ๊ะซาเวียจะหอมมากนะ ต้นซาเวีย ซาเวียหอมหอม ใส่ในซุปใส่ใน เอ่อ อบไก่อบอะไรก็ได้เนาะเป็นเครื่องเทศ ของเมืองนอกเนาะ หอมมากเลย ซาเวียเยอะมากเลยดูดิ สวยงามมากจ้ะอันนี้ก็จะเป็นโรสแมรี่นะจ๊ะอันนี้จะเป็น ผักชีเนาะบ้านเราก็เรียกผักชีผักชีผักชีป่าอันนี้เป็นโรสแมรี่ โรสแมรี่เยอะมาก เต็มไปหมดเลย ข้างกำแพง โรสแมรี่ อันนี้ซาเวีย เก็บไปนิดนึง <laughs>